โอเคครับก็สวัสดีนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับบทที่3เนาะแรงและกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับอันนี้ก็เป็นนะครับฟิสิกส์บทที่3แล้วนะครับ Newton's Laws of Motion นะครับที่เอารูปหน้าปกเป็นรูปดาวเคราะห์นะครับก็เพราะว่าดาวเคราะห์ทั้งหมดเนาะบนจักรวาลนะครับในเอกภพใบเนี้ยนะครับเป็นไปตามกฎของนิวตันทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่นโลกนะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช่ป่ะเอ๊ะทำไมโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้นะเนี่ย สมมตินี่ดวงอาทิตย์ โลกก็บอกอ่ะโคจรที่มันโคจรรอบดวงอาทิตย์เพราะว่ามันมีแรงดึงดูดครับสมมติว่า F นี่คือแรงดึงดูดเออ เนาะนะครับซึ่งเรื่องของแรงอ่ะนะครับจะอยู่ในบทนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็นิวตันเป็นคนค้นพบเนาะเรื่องนี้นะครับอ่ะ มา เริ่มกัน ก็บทนี้นะครับหัวข้อแรกมาดูเหมือนเดิมนะครับแต่ละบทเนี่ยมันก็จะมีปริมาณทางฟิสิกส์นะครับของมันเนาะซึ่งในเรื่องนี้โชคดีมากเลยนะครับเราเรียนแค่3ตัวแปร หลักๆนะมีแค่3ตัวแปรหลักๆโอ้โหชิวเลยนะครับ แต่ความจริงไม่ชิวนะ3ตัวแปรหลักๆก็จริง แต่ข้างในอาจจะแบบรายละเอียดเยอะนิดนึงนะครับ3ตัวแปรหลักๆนะครับบางอันเราก็เคยได้ยินมาบ้างแล้วล่ะนะครับบางอันเราก็อาจจะอ่ะยังไม่เคยเนาะ โอเคนะครับถ้านึกไม่ออกเนาะ3ตัวแปรหลักๆนี้คืออะไรบ้างนะครับลองนึกย้อนไปตอนม.ต้นน่ะตอนม.ต้นพี่เชื่อว่าน่าจะเรียนสมการนี้กันมาบ้างซิกมา F เท่ากับอะไรครับ MA ป่ะ คุณคุ้นสมการนี้ไหมมันคือกฎของนิวตันข้อที่2นะครับโอเคปะซึ่งมันมีกี่ตัวแปร3อ่ะอันเนี้ย F M A ดังนั้นอ่ะมันมี3ตัวแปรนี่แหละอันที่1คือแรง นะครับ force นะ F อันที่2คือ mass M นะครับเป็นค่ามวล นะค่ามวล M ใช่ไหมครับอันที่3คือตัวความเร่งซึ่งเราเรียนมาแล้วจากบทที่2ถูกไหมความเร่ง นะครับก็คือค่า A vector A นะครับเนี่ยเรียน3อันนี้นะครับเรื่องนี้มีแค่นี้เลยนะครับแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนะครับนะอ่ะอันแรกนะครับ ความเฉื่อยเชิงเส้นนะครับคำนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับแต่ความเฉื่อยเชิงเส้นเนาะมันก็คือมวลนะครับหรือ mass คืออันเดียวกันนะ ทีนี้เราจะพูดว่าข่าวความเฉื่อยทำไมเนาะความเฉื่อยเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยถ้ามันเฉื่อยมากมันก็ต้านการเคลื่อนที่เยอะใช่ป่ะเพราะมันเฉื่อยนะครับเนาะดังนั้นโดยนิยามของมันนะครับนิยามของมวลหรือความเฉื่อยเชิงเส้นเนี่ยในทางฟิสิกส์เขาบอกว่าคือปริมาณที่จะต้านการเคลื่อนที่เชิงเส้นของวัตถุเห็นปะ หมายความว่าถ้ามันเฉื่อยมากมวลมากใช่ป่ะมวลเยอะๆอย่างเช่นช้างอย่างเงี้ยเนาะมันต้านการเคลื่อนที่เยอะไหมเยอะเนาะถ้าเราไปดันช้างเป็นไงครับมันคงไม่เคลื่อนที่อ่ะแต่แล้วถ้าเราไปดันอะไรแมวดันแมวแมวคงกระเด็นถูกป่ะดังนั้นมัน make sense นะครับมวลหรือความเฉื่อยก็คือเป็นปริมาณที่ต้านการเคลื่อนที่เนาะนะครับเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับเพราะว่ามวลไม่มีทิศซ้ายขวาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะหน่วยกิโลกรัมนะครับเนาะมวลหน่วยกิโลกรัมนะครับ ต้องจำหน่วยดีๆนะครับ โอเค ปริมาณสเกลาร์หน่วยกิโลกรัม ทีนี้ต่อแรงนะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า force นะ หรือ vector F นะครับ คืออะไร คืออำนาจที่สามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับเนาะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับ หน่วยนิวตัน n อันนี้คือนิวตันนะ n อ่านว่านิวตันคำย่อนะนิวตันนะครับ ก็แน่นอนถ้าเราดันแรงเนาะดันผลักวัตถุอะไร มันก็เป็นอำนาจที่ทำให้วัตถุมันเคลื่อนที่ไปได้ ถูกไหมครับเนาะแรงก็ถูกนิยามไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปภาพเนาะที่นะครับ เป็นตัวอย่างแล้วกันก็คือเราจำแนกแรงนะครับ ตามวิธีการสัมผัสนะครับเนาะอ่ะจำแนกแรงนะครับจำแนกแนกหายความจริงแรงมันมีหลายประเภทเนาะแต่อันนี้อ่ะลองจำแนกตามวิธีการสัมผัสนะครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าแรงมันเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะอันแรกคือ contact force นะครับเนาะอ่ะมันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเอามาจากหนังสือภาษาอังกฤษเนาะหนังสือ survey นะครับ ก็เป็นแรงที่ต้องมีการสัมผัสนะครับ ชุดเนี้ยแรงชุดเนี้ยต้องมีการสัมผัสเนาะต้องใช้คำว่าต้องแล้วกันต้อง ถ้ามันไม่มีการสัมผัสมันเกิดขึ้นไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะอันนี้คือแรงสปริงเนาะนึกภาพเราดึงสปริงไปทางขวาเนี่ยครับใช่ป่ะสปริงก็ยืดออกใช่ป่ะเป็นไงครับมันก็ค่อยๆหน่วงใช่ป่ะเพราะว่าสปริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะดึงมือเราเข้ามาด้วยเนี่ยคือแรงสปริง Fs นะครับถูกป่ะนึกภาพถึงสปริงอ่ะเรายืดมันออกใช่ป่ะแต่มันก็หน่วงเพราะว่าสปริงอ่ะมันพยายามจะดึงเรากลับถูกไหมก็ดึงกลับมาทางนี้นะครับหรือว่าอ่ะนะครับอันนี้ผู้ชายผู้หญิงไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าจูงเด็กใช่ป่ะก็คือดึงแรงนี้ขึ้นมานะครับแรงที่จูงนี้อ่ะอาจจะเป็นเชือกเป็นอะไรเนาะอันนี้เรียกว่าแรงตึงเชือกสมมตินะว่าเป็นเชือกแล้วกันถ้าเป็นแรงตึงเชือกนะครับอ่ะแล้วนี้คนเตะลูกบอลใช่ป่ะก็เตะด้วยแรงข้างหนึ่งก็เป็นแรงดนแล้วกันเพราะแสดงว่าดนเนาะดนเหมือนเป็นการแบบกระทำชั่วขณะนะครับไปเตะฟุตบอลตบต่อยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับเรียกแรงดนได้นะครับอีกอันหนึ่งนะครับคือ field forces นะครับก็คือเป็นแรงที่มีสนามอ่ะที่มีสนามคือไงนะครับฟังแล้วดูอาจจะแบบเฮ้ย field สนามเนาะอันเนี้ยถ้ามันมีสนามปุ๊บอะมันไม่ต้องการการสัมผัสนะครับไม่ต้องมีการสัมผัสก็เกิดแรงได้นะโอเคไหมอย่างเช่นอันเนี้ยมีมวล m เล็กกับ m ใหญ่นึกภาพอย่างนี้อันนี้คือดวงอาทิตย์ก็ได้นึกภาพอันนี้คือดวงอาทิตย์ อันนี้คือโลก เนาะโลกกับดวงอาทิตย์เป็นไงครับเนาะโคจรใช่ป่ะรอบเนาะโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำไมโคจรครับเพราะมันมีแรงดึงดูดอันหนึงนะครับเรียกว่าแรงดึงดูดระหว่างมวล Fg เนี่ยเนาะเป็นแรงดึงดูดระหว่างมวล ประมาณนี้นะครับส่วนนี้เป็นคู่ประจุใช่ป่ะเป็นประจุเนาะอันนี้ประจุลบ อันนี้ประจุบวก ถ้าเป็นประจุน่าจะเป็นแรงเกี่ยวกับอะไรครับ ไฟฟ้าป่ะเนาะอันนี้ก็เป็นแรงไฟฟ้าเนี่ย FE อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยไปเรียนนะครับแรงไฟฟ้ามันมีบทของมันโดยเฉพาะเลยนะครับแรงไฟฟ้า อันนี้แท่งแม่เหล็กเนาะไอรอนเหล็กใช่ไหมแล้วก็แท่งแม่เหล็ก ก็ FB ครับแรงแม่เหล็ก อ่ะก็คือมันไม่ต้องมีการสัมผัสเห็นป่ะมันไม่แตะกันเลยนะครับโลกกับดวงอาทิตย์แตะกันไหมไม่แตะ ประจุบวกลบแตะไหมไม่แตะเหล็กกับแม่เหล็กแตะกันไหมไม่แตะนะครับก็เกิดแรงได้ถูกป่ะดังนั้น field forces เนี่ยนะครับแรงที่มันเกิดจากสนามอ่ะไม่จำเป็นนะครับต้องมีการสัมผัสเนาะ แต่ต้องบอกเงื่อนไขหน่อยมันต้องมีสนามเนาะ แต่ต้องมีสนามนะครับ แต่ต้องมีสนาม ของแรง นะครับ ซึ่งสนามของแรงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนเรื่อยๆนะครับเราจะเข้าใจว่ามันมีสนามอะไรบ้างแต่หลักๆก็3อันนี้แหละนะครับก็คืออันนี้เนาะแรงดึงดูดก็สนามโน้มถ่วงใช่ปะนั่นเคยได้ยินโน้มถ่วงเนาะอันนี้ไฟฟ้าก็สนามไฟฟ้าอันนี้ก็สนามแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเรียนไปเรื่อยๆนะครับผ่านเนาะทุกๆบทในฟิสิกส์นะครับก็จะเรียน3สนามนี้หมดเนาะซึ่งในบทเนี้ยเราจะโฟกัสไปที่นะครับเนาะสนามโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดระหว่างมวลส่วนไฟฟ้าแม่เหล็กเอาไว้ตอนประมาณม.5 ม.6 นะครับเนาะ อ่ะ ก็ force ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดเรื่อง force เยอะนิดนึงเนาะแต่ว่าขอ skip ไปนิดนึงนะครับไปที่ความเร่งก่อนนะครับนะ โอเคความเร่ง acceleration อันนี้เราเคยทำมาแล้ว ความเร่งนะครับ โดยนิยามความเร่งคืออะไรครับคือการเปลี่ยนแปลงความเร็วใช่ป่ะต่อ1หน่วยเวลาอันนี้คือนิยามของมัน นะครับความเร่งคือการเปลี่ยนแปลงความเร็ว ต่อ1หน่วยเวลา นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นี้ <laughs> ความเร่ง เนาะ ดังนั้นข้อสรุป 3อันเนี้ยนะครับเนาะก็คือเราเรียน3ตัว sigma F M และ A นะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปเรียนอันเนี้ยในกฎของนิวตันนะครับว่าสมการเนี้ยนะครับมันมีความเป็นมายังไงนะครับแล้วมีกฎข้ออื่นอย่างไรเนาะอ่ะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ